เขามันจริงสีเหมือนจะไม่มันแต่มัน ผัดฟักทองหมูสามชั้นใส่ไข่
อร่อยที่สุดในสามโลก
มาวันนี้กับข้าวง่ายๆนะครับผม ผัดฟักทองใส่หมูสามชั้นนะครับง่ายๆวัตถุดิบก็มีไข่หนึ่งฟองหมูสามชั้นฟักทองนะครับหั่นไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ ตั้งกระทะไว้แล้วนี่นี่ใช้เตาอ่าน้ำมันเก่านี่ทำขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวคนอยากทำไม่ต้องมีเครื่องเชื่อมด้วยทำง่ายๆนะครับผม ไปดูที่ช่องนะครับลงลงไว้ให้ดูอยู่ ลงให้ดูที่ช่อง อ่าใส่น้ำมันลงไป ต้องเยอะ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่ง น้ำมันร้อนใส่กระเทียมบุบนะกระเทียมบุบเอาใส่ลงไป นี่ก็ผัดให้กระเทียมหอมเลย หอมแล้วหมูสามชั้นใส่ลงไป ตอนนี้เติมซีอิ๊วขาวลงไปเลยเพื่อให้เขาเข้ารสชาติหมูสามชั้นเราอ่า ถ้าเรารอหมูสุก หมูจะไม่เข้ารสชาตินะครับนี่ นี่ครับพอหมูสุกก็ฟักทองที่เตรียมไว้ใส่ลงไป นี่ก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ใครจะใส่น้ำตาลด้วยก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่ผมเอาหวานจากน้ำมันหอยอย่างเดียวพอ ผงชูรสใส่ลงไป น้ำปลาอีกนิดหน่อย อ่า ทีนี้ฟักทองเขาจะสุกยาก เราต้องเติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปพอท่วมฟักทองเลยเดี๋ยวเขาจะแห้งไปเองนะครับไม่ต้องกลัว เพราะว่ากว่าฟักทองจะสุกน้ำก็แห้ง ปิดฝา รอฟักทองสุก นี่พอฟักทองเราสุก นะครับ ทองสุกเรียบร้อย ไข่หนึ่งฟอง ใส่ลงไป นี่ฟองเดียวพอแต่ถ้าใครชอบไข่เยอะก็สองฟองแล้วแต่ชอบ อันนี้เราก็ผัดให้ไข่สุกนะครับ ไข่สุกก็คือจบเลย แล้วก็ ใส่จาน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ เมนูกับข้าววันนี้ของผมนะครับ ผัดหมูสามชั้นใส่ฟักทองใส่ไข่ นี่ถ้าใครชอบนะบอกว่าสุดยอดเลยเพราะว่าเมนูนี้ผมชอบมากแต่ยังไม่เคยทำคลิป นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปกินข้าวกันละ ร้อนๆนะครับผม เรียบร้อยทำข้างนอกทำที่เตาไอ้เนี่ย ประหยัดแก๊ส จัดเลยร้อนๆเดี๋ยวตากล้องกินทีหลัง อืมมัน ดู เขามันจริงสีเหมือนจะไม่มันแต่มันหรือมาจากกำแพงเพชร ผ่านมา ไปธุระมา ไปได้เหรอ โอเควันนี้ฝากไว้นี่แค่นี้ก่อนอร่อยนะ เรามาทำดูอร่อยคนชอบฟักทองนี่สุดยอด เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมสวัสดีครับ